สงสัยไหมว่าไงเห็นไหม ว่าไง
ก็ไม่มีคำถามเจ้าค่ะหลวงตาแต่ว่าแม่ชีส่งไมค์มาเจ้าค่ะ <laughs> ก็เลยว่า หลวงตามีอะไรเมตตาชี้แนะไหมเจ้าค่ะ
มันปฏิบัติไม่ถูกเลย ไม่ถูก มันเอาตัวตนปฏิบัติ ปฏิบัติไม่ถูกเดี๋ยว ความจริงเราก็ สังเกตดูเจ้าอยู่หลายวันกันว่าทำไมเจ้าไม่ถาม เมื่อไม่ถามเราก็เลยไม่ตอบ ว่าปฏิบัติไม่ถูกเพราะว่าเจ้าเลี่ยงไปเลี่ยงมาเลี่ยงไปเลี่ยงมาเห็นอยู่แล้วคอยหลบเราเรื่อย มันปฏิบัติไม่ถูกเอาตัวตนมาปฏิบัติ เอาปฏิบัติด้วยตัวตน มันเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนอย่างที่เราบอกหลายคนก็คือ เราเนี่ยเอาตัวเราไปขังอยู่ ในห้อง safety zone แต่ใน safety zone ของเราเนี่ยไม่ได้เป็นห้องที่มันว่างเหมือนคนอื่นเขาที่ก็โปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าคนอื่นเนี่ยเขาก็ไปอยู่ใน safety zone ที่เขาสร้างไว้แล้วไปล็อกกุญแจไว้ใน ของขังตัวเองไว้ในโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่า แต่ของบิมเนี่ยมันคือ มันไปอยู่ในห้อง safety zone ที่ป้องกันตัวเอง มันไม่ได้เป็นห้องที่ว่างเปล่าที่โปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าที่ไปขังตัวเองอยู่ในนั้น แต่มันเป็นห้องที่ป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเองจากหลวงตา ป้องกันตัวเองจากที่หลวงตาดุป้องกันตัวเองจากที่หลวงตา จะเช็คตรวจสอบช่วยชี้แนะให้ มันก็เลยตัวเองอะไปขังไว้แล้วก็ตั้งเอาไว้ ตั้งนิ่งเอาไว้ ล็อกตัวเองไว้ ไม่ให้ตัวเองอะ ไปมีกิเลสตัณหา ไปหลงปรุงแต่งฟุ้งซ่าน เพื่อจะให้ หลวงตาเห็นว่า เราเนี่ย ไม่ได้ หลงไปมีกิเลสฟุ้งซ่าน แต่การที่เราไม่หลงไม่มีกิเลสฟุ้งซ่านเนี่ยเราล็อกไว้เนี่ยมันเท่ากับล็อกตัวเองไว้เพื่อให้หลวงตาเห็นว่าเราไม่มีกิเลสฟุ้งซ่านแต่ที่เราล็อกไว้อย่างเงี้ยมันไม่มีปัญญามันจะไม่มีปัญญาเพราะว่ามันล็อกตายเลย เข้าใจไหมเนี่ย เราปฏิบัติแบบเนี้ย เห็นหรือไม่เห็นเนี่ย พูดจริงๆมาจากใจที่ว่ายังไงอ่ะ
มันเห็นเจ้าค่ะพอหลวงตาชี้ก็เห็นเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมันต้องพิจารณาที่ตัวเราหลวงตาบอกแล้วว่ามันไม่มีตัวตน มันพิจารณาเห็นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อให้ตัวเราดี ถ้าเราปฏิบัติเพื่อให้ตัวเราดีเนี่ย เรากลัวหลวงตาจะดุกลัวหลวงตาจะรู้ เราก็พยายามบล็อกเอาไว้บล็อกตัวเราเองไว้ ไม่ให้ มันฟุ้งซ่านไม่ให้มีกิเลส หลงไม่มีกิเลสฟุ้งซ่านก็ยังไงก็ต้องโดนดุอยู่ดีเนี่ย แต่ที่เราบล็อกตัวเองไว้ไม่ให้มีกิเลสก็โดนดุอยู่ดี เข้าใจไหมเนี่ยมันไม่ถูกทั้งสองฝั่งคือเมื่อก่อนเนี้ยเราก็ฟุ้งซ่านจริงๆฟุ้งซ่านที่หลวงตาดุเพราะฟุ้งซ่าน ไม่เอาจริงสักที นี่ก็ผิดจริงๆอ่ะฟุ้งซ่านนี่ก็ผิดจริงๆผิดทางแห่งอริยมรรค เพราะอริยมรรคอ่ะมันไม่ใช่ตามใจกิเลส เนี่ย พอ เสร็จแล้วก็กลับมาผิดอีกด้านหนึ่งคือ ก็พยายามบล็อกล็อกตัวเองไว้ ไม่ฟุ้งซ่านไม่ตามใจกิเลสแต่ล็อกไว้ เพื่อไม่ให้หลวงตาเห็นว่าเรามีกิเลส แต่การที่เราบล็อกตัวเราเองไว้เพื่อไม่ให้หลวงตาเห็นว่าเรามีกิเลสเราฟุ้งซ่าน มันก็เท่ากับมีตัวตนน่ะบล็อกตัวเองไว้เป็นอัตตาตัวตนที่แข็งทื่อไว้เลยข้างในเหมือนกับเป็นก้อนเหล็กอ่ะลูกตุ้มใหญ่ๆอ่ะหุ้มเราไว้ อย่างนั้นเลย มันจึงไม่ได้เป็นห้องขังที่มันว่าง เหมือนคนอื่นที่เขาไปจับแช่นิ่งว่างอันนั้นเขาก็อยู่ในห้องขังที่ไม่มีทางพ้นทุกข์ได้ แต่เราเนี่ยมันผิดไปอีกทางคือ มันไม่ได้ไปอยู่ในห้องขังที่มันว่างเหมือนที่เขาล็อกกุญแจขังตัวเองไปอยู่ใน safety zone ของใจอันนั้นมันหมดหนทางพ้นทุกข์เลย ไม่มีทางสอนยังไงก็ไม่พ้นทุกข์ได้พวกนั้นน่ะ แต่ของเราเนี่ยมันไม่ได้เป็นล็อกกุญแจที่เขาไปขังในห้องว่างแต่มันกดจิตให้นิ่งเฉย มันกดล็อกตัวเองไว้บล็อกตัวเองไว้ไม่ให้มันหลงไม่มีกิเลสฟุ้งซ่าน อันเนี้ยเราต้องเห็นว่าอันเนี้ยเป็นความบล็อกตัวเองล็อกตัวเอง มันเป็นความปรุงแต่งเห็นว่าเป็นความปรุงแต่ง ความเป็นตัวตนไม่มีหรอกไม่ใช่ว่าเราต้องเอาเราตัวเราอยากดี ไม่อยากให้มันไม่ดี เราอยากดี เราอยากดีเราอยากดีไม่อยากให้ไม่ดีเราอยากดีมันจะพ้นทุกข์ไหมอย่างเงี้ย
ไม่เจ้าค่ะ
มันก็ถูกเบื้องต้นคือไม่ดีซะก่อน แต่พอเราอยากดีมันก็มาติดอีกติดกลับอีก มันไม่เป็นมัชฌิมาปฏิปทาอริยมรรคมีองค์8
ไม่ทราบเลยเจ้าค่ะก็คิดว่าช่วงนี้ก็พิจารณา ความตายอยู่เจ้าค่ะ ก็เห็นว่าไม่เที่ยงอยู่แต่ว่าถ้าหลวงตาชี้อย่างนี้ก็เห็นเจ้าค่ะ มันก็โดนดุอะเจ้าค่ะ
ก็ ให้มันมัชฌิมาปฏิปทากับพิจารณาเข้าสติปัฏฐานสี่ทางนี้ทางเดียวที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เราขณะพิจารณาในกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมในร่างกายจิตใจเราเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันแวบส่งออกไปนอกแล้วก็แค่รู้เท่าทันแล้วก็กลับมาพิจารณามันแวบส่งออกไปนอกรู้เท่าทันแล้วกลับมาพิจารณาไม่ใช่บล็อกไม่ให้มัน ส่งจิตออกนอกคนเรามันทำไม่ได้บล็อกอย่างนั้นน่ะ คือมันตอนขณะจิตที่พิจารณาอยู่เนี่ยมันแวบหลงส่งจิตออกนอกก็รู้เท่าทันแวบหลงส่งจิตออกนอกขณะที่พิจารณาอยู่คือมันส่งจิตออกนอกไปนอกจากที่เรากำลังพิจารณาในร่างกายในเวทนาหรือในจิตหรือในธรรมในปัจจุบันขณะแล้วมันหลงส่งจิตออกนอกไปจากที่เรากำลังพิจารณาอยู่ในปัจจุบันขณะก็รู้เท่าทันแล้วก็กลับมาพิจารณารู้ทันแล้วก็กลับมาพิจารณาทันทีอย่างนี้มาเท่ากับปฏิบัติในอริยมรรคมีองค์สี่ตลอดเวลาคือจิตส่งออกนอกเนี่ยหลงส่งจิตออกนอกเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ผลแห่งหลงส่งจิตออกนอกทุกปัจจุบันขณะมันเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตรู้เท่าทันขณะจิตส่งออกนอกมันเป็นมรรคผลแห่งรู้การรู้เท่าทันขณะจิตที่มันหลงส่งจิตออกในปัจจุบันขณะมันก็จะเป็นนิโรธคือดับความทุกข์ดับความหลงเนี่ยเป็นปัจจุบันขณะเรื่อยไปแล้วก็กลับมาอยู่กับ พอมันหลงส่งจิตออกนอกไปนอกจากที่เรากำลังพิจารณากายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมอยู่ก็รู้เท่าทันแล้วก็กลับมาพิจารณารู้เท่าทันแล้วก็กลับมาพิจารณา จะพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมแล้วก็ตามบุญวาสนาบารมีของแต่ละคน เนี่ย มันเป็นบุญวาสนาบารมีของแต่ละคนมันไม่เหมือนการสร้างมา ก็เนี่ย เมื่อเราพิจารณาแล้วมันถูกหมดเนี่ยพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมไม่ใช่ว่าทุกคนต้องเหมือนกันเพราะบุญวาสนาบารมีมันสร้างมาต่างกัน เพราะอันไหนเนี่ยจิตนิสัยมันถูกกับนิสัยอะตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์รู้ท่านที่รู้จริงท่านชี้แนะให้บอกให้เราก็พิจารณาไปตามนั้นมันไม่ถูกไงเดี๋ยวก็ท่านก็แก้ให้ อย่างเงี้ยเหมือนกับหมอผู้เชี่ยวชาญผู้ชาญฉลาดจ่ายยาคนไข้ไปแล้วพอคนไข้ยาตัวนี้มันผิดไปหน่อยอะไรมันมากไปน้อยไปหรือยาไม่ถูกกับโรคก็ท่านก็จะเปลี่ยนให้ปรับยาให้ปรับแก้ให้มันก็จะถูกเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ปฏิบัติปรับแก้ไปตามท่าน แต่ที่เราผิดก็คือ เรา ไปปฏิบัติที่ว่าไม่อยากไม่ดีอยากดีมีตัวเราอยากดีไม่อยากไม่ดีถ้าอย่างเนี้ยมันปฏิบัติผิดมันไม่ได้เป็นการปฏิบัติให้สิ้นยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนเพราะกายพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมก็คือในร่างกายจิตใจเราหรือในขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเพื่อให้เห็นว่า ไม่มีตัวตนของเราที่เที่ยง ความเป็นตัวตนของเราที่เที่ยงไม่มีเลยจึงไม่มีตัวตนของเราที่เราจะต้องช่วยตัวเรา ให้ ไม่ไปฝ่ายไม่ดีไม่ต้องช่วยตัวเราอะของเราให้มันดีเพราะถ้าเราจะช่วยตัวเราให้มันไม่ดี ไม่ให้ไปไม่ดีจะให้มันดีอย่างเดียวอันนี้มันก็ไม่พ้นทุกข์อีกอะเพราะมันยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตน
อ๋อโยมนั้นโยมเห็นแล้วเจ้าค่ะเพราะว่าเวลาตอนนี้โยมดูกระดูกในร่างกายแต่พอมันจิตมันส่งออกนอกไปเวลาโยมดึงรู้แล้วกลับมาโยมจะมีกลัวหลวงตาดุเนี่ยเจ้าค่ะอ๋อมันก็เลยเป็นตัวที่มีตัวเองไปกระทำเจ้าค่ะเห็นแล้วเจ้าค่ะพอหลวงตาชี้งี้ก็เลยพอย้อนกลับไปดูอ๋อมันเป็น
เราไม่ว่าจะพิจารณากายพิจารณาจิตพิจารณาเวทนาพิจารณาธรรม
อย่างนี้
มันต้องรู้เท่าทันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเป็นตัวเรา ที่เข้าไปผสมในทุกการพิจารณา ไม่ว่าจะพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมเพื่อให้สิ้นความหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเป็นของเราจึงนิพพานนิพพานมันคือสิ้นความหลงยึดมั่นเป็นตัวเราเป็นของเรานี่อย่างเดียวเลยคือหัวใจ
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราเอาตัวเราไปพิจารณาเพื่อตัวเรา เอาตัวเราพิจารณาไปเพื่อไม่ให้ตัวเราอ่ะ ไม่หลงส่งจิตออกนอกเดี๋ยวจะโดนหลวงตาดุไอ้อย่างนี้มันก็เอาตัวเราไปพิจารณาเพื่อตัวเรา แล้วเราก็ไม่เห็นว่าความเป็นตัวเราในปัจจุบันขณะนั้นเพราะการปฏิบัติทั้งหมดเนี่ยทุกกรรมวิธีอ่ะไม่ว่าจะสำนักไหนอ่ะ ถ้าสอนให้สิ้นความหลงยึดมั่นให้เห็นรู้จักตัวเราว่าตัวเราไม่มีตัวตนอยู่จริงอ่ะอันนี้ถูกหมดเลย ไม่ว่ากรรมวิธีใดสำนักใดถ้าสอนให้เห็นว่าตัวตนของเราเพื่อให้รู้จักตัวเราว่าตัวเราว่าไม่มีตัวตนอยู่จริงอันเนี้ยถูกหมดทุกสำนักแต่ถ้า ที่ใดสอนให้มีตัวตนเพิ่มขึ้นอันเนี้ยมีความยึดมั่นถือมั่นเพิ่มขึ้นผิดหมด ผิดจากธรรมหมดเพราะธรรมเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เพื่อความไม่รู้จักตัวเองว่าตัวเองก็ไม่มีตัวตน
เจ้าค่ะ ก็ตอนแรกไม่กล้ามาส่งการบ้านกลัวรบกวนธาตุขันธ์แต่ว่า เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เราเห็นแล้ว เราจะ เตือนเจ้าหลายครั้งแต่เจ้าก็หลบไปหลบมาหลบไปหลบมานึกว่าเราไม่รู้เหรอเราเห็นว่าเจ้าปฏิบัติผิดอยู่ แต่เมื่อเจ้าหลบไปหลบมาไม่ส่งการบ้าน ไม่ยอมพูดไม่ส่งการบ้านหลังไม่ เราก็หมดโอกาสที่จะสอนนะเพราะว่าเจ้าไม่เข้ามาให้สอน ถ้าใครอ่ะ หลีกไปหลบไปหลีกเลี่ยงอย่างนี้จะเสียโอกาสมากเลยเพราะ ทุกเสี้ยววินาทีที่ผ่านไปมีค่ามากสำหรับต่อชีวิตหนึ่งชีวิต ที่เวียนตายเวียนเกิด
เข้าใจแล้วเจ้า
เพราะว่าไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะได้มีชีวิตหายใจอยู่หรือเปล่า วันพรุ่งนี้จะได้ตื่นมาพบกันหรือเปล่า ไม่รู้เลย แต่เรามัวเลี่ยงไปหลบไปหลบมา เรียกพุทธเจ้าจะประณามว่าเธอประมาทมากมีความเป็นอยู่ที่ประมาทมาก ให้พิจารณาความตายทุกลมหายใจเข้าออก ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะได้มีลมหายใจมาเจอกันหรือเปล่า
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะหลวงตากราบขอบพระคุณหลวงตาเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
ขอโอกาสเจ้าค่ะหลวงตา ช่วงนี้พิจารณากายอยู่เจ้าค่ะหลวงตาเมตตาด้วยเจ้าค่ะ
มันทำไมมัน พิจารณาแล้วตอนนี้มันเหมือน มันเล่าร้อนนะเป็นไฟเลย ข้างในมันไม่สงบ
เหรอคะ
มันเหมือนเป็นไฟเลย เล่าร้อนนะตัวเรา ไปพิจารณาอยากรู้อยากเห็นอยากได้อยากเป็นอยากสำเร็จให้เร็วๆอยากรู้แจ้งให้เร็วๆ เพราะมันใกล้จะออกพรรษาแล้ว มันเลยกลายเป็นเล่าร้อนเร่งรีบ ตัวนี้มันก็เลยเป็นฟืนเป็นไฟเลยอ่ะ เหมือนไฟลุกเลยในข้างในอ่ะ มันไม่สงบร่มเย็นเหมือนน้ำอมฤตชโลมใจ มันเป็นยังไงอ่ะ ฟ้า
ก็อย่างที่หลวงตาบอกอย่างเมื่อวาน ก็เห็นค่ะเห็นตัวเร่งอะค่ะเห็นตัวเร่งก็เลย ก็เห็นแต่ว่าวันนี้ไม่เห็นค่ะวันนี้ไม่เห็นตัวเร่งค่ะ แล้วก็ บางขณะก็จะมีความเข้าใจผิดจะไปทำเพื่อเหมือนนับแต้มนับรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอรู้เท่าทันก็ มาพิจารณาใหม่แล้วก็ บอกว่าให้มาพิจารณาสัจธรรมความจริงค่ะ แต่ทีนี้ช่วงเนี้ย
เดี๋ยวเราไม่เข้าใจ ไปพิจารณาไปเร่งนับแต้มนับรอบ
หมายถึงว่า
มันก็เร่งตายเลยไม่ใช่อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ค่ะก็คือจะไปเห็นตัวนั้นเมื่อวานค่ะแต่ว่าพอเห็นก็รู้เท่าทันไปอะค่ะเพราะมีความเข้าใจผิดณตอนนั้นนะคะแล้วก็ เริ่มใหม่ว่าจริงๆแล้วให้พิจารณาสัจธรรมความจริงความจริงเป็นอย่างนี้ค่ะแต่ว่ามันอาจ
ใช่ความจริงคือมันไม่มีตัวตน
ใช่ค่ะ
มันไม่มีตัวตนเนี่ยมันทั้งหมดเนี่ยสังขารร่างกายจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่สุดก็มันก็ดับสลาย
ค่ะ
กลับไปสู่ความไม่มีตัวตน จากไม่มีแล้วมาสู่ความมีจากมีแล้วก็ต้องดับสลายกลับไปสู่ความไม่มี นี่คือธรรมชาติสัจธรรมความจริง ไม่ใช่ว่าเอาตัวเราไปเร่งเวทนาให้ตัวเราเร่งให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจให้เป็นจริงเดี๋ยวนี้ให้มันลงแก่ใจเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นับอะไรรอบนับอะไรนับ
นับ
แต้มนับรอบอะไรไม่เข้าใจไปเร่งแบบนั้นมันก็เอาตัวตนมันก็ทำชัดๆเลยเป็นอวิชชาตัณหาอุปทาน
ก็ ใช่ค่ะ
ใจไหม
เข้าใจค่ะ
ข้างในอ่ะมันเหมือนเป็นไฟเลยเนี่ย มันเล่าร้อนไปหมดเนี่ยหน้าแดงไปหมดเลยดูสิ เล่าร้อนไป มันไม่สงบไม่ร่มเย็นปัญญามันก็ไม่เดินแล้วแบบเนี้ย มันมีแต่ความอยาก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  ปัญญามันไม่เดินถ้าใจมันไม่สงบ
เจ้าค่ะ
ปัญญามันไม่เห็นความจริงได้หรอก
ค่ะ
ถ้าใจสงบแล้วปัญญาจะเห็นความจริงพิจารณาไปเรื่อยๆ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 เดี๋ยวมันอิ่มเอง ไม่ใช่ว่า เราเพิ่งกินข้าวคำแรกแล้วก็บอกว่าอิ่มเดี๋ยวนี้อิ่มเดี๋ยวนี้มันจะอิ่มได้ไงแล้วตักข้าวใส่ปากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องสนใจว่าคำที่เท่าไหร่นับแต้มนับรอบว่ามันจะอิ่มคำที่เท่าไหร่ไม่ต้องไปนับมันหรอก ตักข้าวใส่ปากไปเรื่อยๆขยันตักข้าวใส่ปากไปเรื่อยการพิจารณาขยันพิจารณาไปเรื่อยๆมันตักข้าวใส่ปากไปเรื่อยมันจะอิ่มคำที่เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะแต่มันอิ่มแน่นอนนะถ้าเราปฏิบัติถูกอะ เพราะว่าพระเจ้าตรัสรับรองได้ยืนยันเองว่า สติเนี่ยระลึกรู้สัจธรรมความจริงในกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมในร่างกายจิตใจของเราว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเนี่ย เร็วที่สุดภายในวันหนึ่งก็บรรลุนิพพานได้ ถ้าวันหนึ่งไม่บรรลุก็ภายใน7วันจะบรรลุนิพพานได้หากใน7วันไม่บรรลุก็ภายใน7สัปดาห์จะบรรลุนิพพานได้ หากภายใน7สัปดาห์ไม่บรรลุก็ภายใน7เดือนจะบรรลุนิพพานได้หากภายใน7เดือนไม่บรรลุนิพพานไม่เกิน7ปีจะบรรลุนิพพานอย่างแน่แท้ นี่พระพุทธเจ้าตรัสยืนยันรับรองไว้ว่าทางนี้ทางเดียวเท่านั้นที่บรรลุนิพพานได้ มันถูกทางอยู่แล้วไม่ต้องไปนับแต้มนับรอบหรอกก็พิจารณาไปเรื่อยๆขยันเหมือนตักข้าวใส่ปากภายใน7ปีมันต้องอิ่มแน่นอนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าภายในสัปดาห์นี้ภายในพรรษาเข้าพรรษานี้เราต้องนิพพานให้ได้ไม่ใช่อย่างนั้น อย่างนี้มันปฏิบัติไปด้วยอวิชชาตัณหาอุปาทานปฏิบัติด้วยกิเลสเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจค่ะ
อย่างนี้นับแต้มนับรอบเลย
ค่ะทีนี้สอบถามอีกคำถามหนึ่งค่ะหลวงตาถ้า ตอนนี้จะเห็นร่างกายไม่ค่อยได้แยกเอาไว้ตอนนี้จะเป็นเห็นช่วงกระดูกอะไรอย่างเงี้ยก็พิจารณาได้ไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ได้กระดูกก็สุดท้ายก็ให้มันผ่ากระดูกเข้าไปแล้วไปไฟเผาไปขี้เถ้าธุลีให้กลับคืนสู่ดินให้ได้
ไปเผา
ให้เป็นดินได้สลายกลับคืนไปสู่ดินให้ได้อย่าเป็นแท่งกระดูกไว้
อย่าทิ้งเอาไว้ต้องให้สลายป่นไปให้หมดเลยนะคะ
ป่นไปเป็นขี้เถ้าธุลีเหมือนกับที่ของไอ้ขี้เถ้าธุลีของกระดูกของหมอทุกจริงที่มาลอยในน้ำตกเนี่ย
ค่ะ ได้เจ้าค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ